คุณเคยไปดูไหมคุณนฤมลไปดูบั้งไฟพญานาคเนี่ย
ไม่เคยไปเคยดูแต่หนังดูแต่ละครดูแต่ข่าวนี่แหละ
ครับผมก็เหมือนกันนะผมดูทุกปีฮะดูจากข่าวเหมือนกันแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปดูเขาบ้างเลยเนี่ยนะครับปีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับที่ริมแม่น้ำโขงนะครับผู้คนก็
ค่ะ
ไป รอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคกันอยู่นะครับคึกคักเหมือนเช่นเคยแต่เป็นความคึกคักในอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับบรรยากาศแบบ
ค่ะ ค่ะ
New Normal เนี่ยนะครับ
อ่า
โดย มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดก็ถูกนำมาบังคับใช้อย่างเข้มงวดนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเนี่ยนะครับที่บริเวณวัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
มีประชาชนเนี่ยไปจับจองที่นั่งกันล่วงหน้านะครับโดยก็มีความหวังว่าจะเห็นปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคกลางแม่น้ำโขงเช่นเดียวกับอีกที่หนึ่งนะครับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านท่าม่วง
ค่ะ ค่ะ อืม
บ้านตาลชุมอำเภอตำบลรัตนวาปีอำเภอรัตนวาปีก็มีบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คล้ายๆกันนะครับทีนี้เขาก็จะมีกฎเกณฑ์นะครับของทางจังหวัดว่าใครที่จะเข้าพื้นที่นะครับในส่วนของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะต้องได้รับวัคซีนครบ2เข็ม
ค่ะ
หรือมีผลตรวจ ATK หรือ Rapid Test ที่มีผลเป็นลบภายใน
ค่ะ
72 ชั่วโมงแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคนะ
ค่ะ อืม
เว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องมีการสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับภาพรวมนี้ก็จะไม่คึกคักเหมือนปีที่มันผ่านมาอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะอ่านะคะ
นี่ก็เป็นบั้งไฟพญานาคนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศก็จะเริ่มมีความคึกคักมากขึ้น
ส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยจุดนี้สื่อมวลชนก็ไปกันเยอะนะคะ เพราะว่า Amanda Obdams Miss Universe Thailand ปี 2563 เป็นนางรำในพิธีบวงสรวงของเทศบาลตำบลโพนพิสัยด้วยนะคะ เป็นพิธีบวงสรวงรำบูชาพญานาค ขอขมาสักการะแม่น้ำโขงขอให้พญานาคพ่นลูกไฟขึ้นมานี่เป็นกิจกรรมในช่วงกลางวันนะคะ
ครับ
ก็โอ้โหสวยงามมากนะสำหรับนางงาม
คือแต่จะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะครับจะไปเกาะที่ภาคตะวันออกจะไปฝั่งอันดามันหรือฝั่งอ่าวไทยที่ภาคใต้หรือขึ้นเหนือหรือจะไปอีสานเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยึดมั่นตลอดก็คือการเคร่งครัดมาตรการส่วนบุคคล
เว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิล้างมือบ่อยๆ
ฮะ